สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วสอของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
พี่ชื่อโบแวร์ค่ะ เรียนสายศิลป์ญี่ปุ่น
ค่ะ แล้วก็พี่นะคะ พี่ป๊อปค่ะ เรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
ค่ะ ก็ แสดงความยินดี
กับน้องๆทุกคนนะคะ ที่ได้มาเป็นรุ่นน้องกัน แล้วก็
พวกพี่เป็นรุ่นพี่ <laughs> ถูกแล้วใช่ไหมคะ
คนดีใจใช่ไหม ก็คือเราก็จะมา เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำน้องๆว่า
เป็น ใช่ ก็มารู้จักเสด็จพ่อของเราของโรงเรียน
การมาเป็น
แล้วก็การเป็นนักเรียนที่โรงเรียนศรีอยุธยาใน
ของเรา อย่างแรกเลย เราควรรู้เกี่ยวกับ
ประวัติ
ประวัติ
คร่าวๆของเรียนนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็นโรงเรียนศรีอยุธยาในปัจจุบัน
ค่ะ นะก็จะเดี๋ยวจะมีพี่
เป็นไง ผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง
ผู้เชี่ยวชาญก็คือพี่เฟิร์นประธานนักเรียนกับพี่แนนนะคะ
เป็นประธานนักเรียนค่ะแล้วก็เดี๋ยว
จะมาแนะนำให้น้องๆฟัง
เราส่งต่อให้
พี่เฟิร์นกับพี่แนนเลยสัญญาณมายังคะ
พี่เฟิร์นกับพี่แนนเลยค่ะมายังคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์นพี่แนน
ค่ะตอนนี้เราก็ได้สัญญาณจากน้องโบแล้วก็น้องป๊อปแล้วนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ พี่ก็ขอสวัสดีน้องโบกับน้องป๊อปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ส่งสัญญาณมาให้ค่ะ
แล้วเราก็จะขอสวัสดีนะคะ น้องๆม.1 ทุกๆคนค่ะ ที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วศรีอยุธยาของเรา
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็พี่แนนกับพี่เฟิร์นจะมาเล่าประวัติของโรงเรียนศรีอยุธยาในฉบับย่อๆนิดนึงนะคะ โดยพี่เฟิร์นจะเป็นคนเล่าก่อนค่ะ
ค่ะก็คือ ในปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมโรงเรียนศรีอยุธยาเนี่ยแต่ก่อนคือโรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหมความจริงแล้วนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยเคยเป็นโรงเรียนสหมาก่อนค่ะ
จริงเหรอคะทุกที่ถ้าเกิดเราได้ยินชื่อว่าโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์เนี่ยเราจะคิดว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมากกว่านะคะ ไม่เคยคิดว่าเป็นสหมาก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เป็นสหเนี่ยนะคะแล้วคือจากที่เราได้ทราบกันไว้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีความยาวมากกว่าความกว้างนะคะโรงเรียนของเราแล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างของเด็กผู้ชายทั้งเช่นเตะบอลเล่นบาสอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะไม่เหมาะอาจจะเกิดอันตรายได เราก็เลยเนี่ยนะคะย้ายนักเรียนผู้ชายจากโรงเรียนศรีอยุธยาเนี่ยไปไว้ที่โรงเรียนสามเสนแทนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะในประมาณวันที่ 3 กันยา 2542 นะคะ สมเด็จพระเจ้าพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะคะ ได้ทรงพระกรุณารับโรงเรียนศรีอยุธยาไว้ในพระอุปถัมภ์นะคะ จึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะคะ กลายเป็นโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีค่ะ นับแต่นั้นมา
ค่ะ
ค่ะ ในฉบับย่อๆก็ได้จบลงแล้วนะคะ
จบลงแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราก็รอให้น้องป๊อปกับน้องโบส่งสัญญาณมาให้เราอีกละกันเนอะแล้วเราหวังว่าคงจะเจอกันอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พวกพี่ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นกับพี่แนนมากๆนะคะ
ค่ะที่มาให้ความรู้น้องๆนะคะ ต่อไป เราก็ไป ฟังเกี่ยวกับ
คติพจน์
โค้ช
ปรัชญาสัญลักษณ์จาก
น้องแทน ซึ่งแทนเนี่ยอยู่ม.4ปะเอ้ยม .3 สิ
ขึ้นม.4 ปีนี้ ขึ้นมา3ปีนี้
ม.3 ปีนี้ก็เป็นพี่แทนนะก็เรียกพี่แทนได้เหมือนกันพี่แทนนะเหนียว
ค่ะ ก็ เดี๋ยวพี่แทนเนี่ยจะมาพบกับการนำเสนอแบบไฮเทคมากๆเชิญพบกับ
คือแปลงร่างมา
พี่แทนเลยโอเค
เอาพี่แทนค่ะ
พี่แทนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๊อปพี่โบนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆม.1ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาบอกเรื่องสัญลักษณ์ของโรงเรียนศรีอยุธยาเรานะครับ พี่ชื่อพี่แทนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูสัญลักษณ์ของโรงเรียนศรีอยุธยาของเรากันเลยนะครับ คือนี้นะ ก็ อย่างแรกนะครับ ก็จะมีพระบรมรูปและพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะครับ พระบรมรูปก็จะเป็นของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2539 นะครับ สูง 2.86 เมตร หนัก 556 กิโลกรัมดำเนินการจัดสร้างขึ้นโดยสถาบันศิลปกรรมกรมศิลปากร จังหวัดนครปฐม และได้มีพิธีอัญเชิญมาประดิษฐานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 และพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2543 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทรงปลูกต้นตะแบกเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน และในงานพิธีดังกล่าว ได้มีการอัญเชิญพระดำรัสจารึกไว้ณฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์มีความว่า เราจำต้องก้าวไปข้างหน้าเสมอ ยิ่งก้าวไปได้ไกลเพียงใดก็ยิ่งดี เราต้องไม่ถอยหลังเลยเป็นอันขาด แม้แต่หยุดอยู่ที่ก็ไม่ได้ เพราะการหยุดก็เสมอด้วยการถอยหลัง ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูพระ พุทธรูปประจำโรงเรียนของเรานะครับ ก็คือพระศรีสักยะทศพลยาน พระศรีสักยะทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์จำลอง พระพุทธรูปปางลีลา ขนาดสูง 2.7 เมตร เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ต่อมานะครับก็จะเป็นปรัชญาของโรงเรียนเรานะครับ ปรัชญามีอยู่ว่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชนนะครับ และต่อไปก็จะเป็นคติพจน์ของโรงเรียนเรานะครับ เรียนดีวินัยเด่น เน้นคุณธรรม ศิลปกรรมล้ำเลิศ ชูเชิดการกีฬา ต่อไปก็เป็นเป้าประสงค์นะครับ ลูกศรีอยุธยาต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ศิษย์ที่ดีของครู คนดีของสังคม เอกลักษณ์ศรีอยุธยา ลูกศรีอยุธยาเป็นผู้สง่างาม ใต้พระบารมีองค์ธีรราช ต่อไปก็เป็นการประจำโรงเรียนนะครับ ตัวอักษรย่อสอภายใต้พระมหามงกุฎและพระนามย่อพล ในสมเด็จพระเจ้าพระคณีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี สุดท้ายนี้พี่ก็ขอฝากไว้ข้อคิดไว้อย่างหนึ่งนะครับ มีเพียงชีวิตเพื่อผู้อื่นเท่านั้นที่คุณค่าแก่การมีชีวิตนะครับ ขอส่งกลับไปที่พี่ป๊อปพี่โบ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องแทนมากเลยนะคะ ก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ทราบเกี่ยวกับปรัชญาหรือว่า
รายละเอียดต่าง
ข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆที่เป็นข้อปฏิบัติของเรา ส่วนหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวมาศึกษากันต่อในโรงเพราะไปเนี่ยเห็นว่าโรงเรียนเราขนาดพื้นที่เท่านี้
ๆจะยาวตั้งแต่ถนนศรีอยุธยานะคะถึงถนนรางน้ำ
ถึงซอยรางน้ำนะโอเคอยากรู้ไหมคะว่าตึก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 ทั้งหลายเลย
นะแต่เป็นที่เรียนยังไงเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆทุกคนจะต้องเดินเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะก็เหนื่อยกันไปกันเลยทีเดียวถึงโมกกันไปเลยทีเดียว
ออกกำลังกาย โอเค
ค่ะก็งั้นส่งต่อให้พี่เอิร์กพี่อาร์ตสุดหล่อของเราที่ทบุตรมา
พี่เอิร์กพี่อาร์ตนะคะ ค่ะจะมาแนะนำนะคะตึกเรียนต่างๆนะให้น้องๆได้รู้จะได้เดินเรียนได้ถูก
โอเคงั้นส่งต่อให้พี่เอิร์กพี่อาร์ตเลยค่ะ
พี่อาร์ตเลยค่ะ
อ่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล test ครับ test ครับ
ครับสวัสดีครับน้องป๊อปครับผม
น้องโบนะครับ
สวัสดีครับสแกนภาพเรียบร้อยแล้วครับกล้องพร้อมไฟพร้อมเราเริ่มกันเลยดีกว่า
อาการภาพเรียบร้อยครับ ครับผม
ผมพี่เอิร์ธครับผม
พี่อาร์ตนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้พี่เอิร์ธและพี่อาร์ตมาแนะนำตึกนะครับตั้งแต่ตึกหนึ่งไล่ไปถึงตึกสี่กันเลยทีเดียว
ไม่ต้อง นะครับ
นะครับเริ่มจากตึกหนึ่งกันเลยตึกหนึ่งชื่อว่าอะไรครับ
ตึกหนึ่งครับ อาคารร่วมสมัยเฉลิมพระเกียรติ 60 ปีพรรษามหาราชินีนะครับใช้เวลาจำนานมากเลยครับที่ตึกนี้
นี่ไม่โง่นี่จำไม่ได้ต้องฉลาดอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วเริ่มตั้งแต่ชั้นแรกกันเลยดีกว่าชั้นแรกทางขวามือนะครับห้องแรกเรียกว่าห้องอะไรครับ
ห้องหมวดภาษาไทยนะครับห้องนี้
ห้องภาษาไทยครับ
สุด ครับผม
แล้วถัดจากห้องนี้ไปครับผม
ห้องสมุดภาษาไทยนะครับห้องนี้ให้ความรู้มากมายนะครับ
ถัดไปอีกห้องนึงครับ
ห้องนักเรียนร่วมนะครับ
ครับนักเรียนพิเศษนักเรียนพิเศษนะครับน่าจะเข้าใจกันอยู่
ครับผมนะครับเรียนพิเศษ
นะครับผมถัดจากห้องเรียนพิเศษครับผม
สมาคมผู้ปกครองนะครับห้องนี้นะครับ
ชั้นแรกหมดไปแล้วนะครับจำได้หรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ
ครับผม
แล้วขึ้นไปชั้นสองกันเลยดีกว่าครับห้องแรกครับเริ่มที่ห้องดนตรีไทยครับผมห้องนี้เป็นอาจารย์เพทายนะครับ
ชั้นสองนะครับ คุมอยู่ครับ
ครับผมถัดจากห้องนี้ไปครับผม
ห้องนาฏศิลป์นะครับห้องนี้เรียนโรงเรียนรำกัน
ใครอยากรำอยากใส่แสดงเชิญได้นะครับ
ครับผม
ถัดจากห้องนาฏศิลป์ไปครับผม
ห้องพักครูดนตรีนาฏศิลป์นะครับ
ครับ
ครับผม
ถัดจากห้องพักครูนี้ไปครับผม
ห้องดนตรีสากลนะครับหรือห้องวงโยนนั่นเองครับ
เรียกง่ายๆ ง่ายๆเลยสั้นๆเลยห้องโย
ห้องวงโยครับผม
นะครับ ขึ้นไปชั้น3ไปชั้น4ครับ
อ๋อห้องเรียนนะครับ
ข้ามกันเลยดีกว่า
เชิญ
นะครับ
อันสองนี่ครับไอ้ตึกสองนี่ครับ
เรามาที่ตึก 2ครับตึก2มีชื่อว่าอะไรครับผม
อาคารศรีอยุธยานะครับ
โอเคนะฮะชั้นล่างครับห้องหลักๆห้องนี้สำคัญมากครับห้องอะไรครับ
ห้องพยาบาลนะครับห้องนี้
ถ้าน้องเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนขาหักแขนหักอกหักห้ามเข้านะครับ ห้องนี้ยินดีต้อนรับทุกอย่าง
ครับผม
นะครับตรงข้ามห้องพยาบาลครับผม
ห้องโสตทัศนะนะครับ นะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองนะครับ
ขึ้นชั้น2ครับขึ้นบันไดไปเจอครับห้องอะไรเอ่ย
ห้องธุรการนะครับห้องนี้
เป็นห้องเกี่ยวกับการเงินนั่นเอง
ถูกต้องนะครับห้องเกี่ยวกันนะครับ
ฝั่งตรงข้ามห้องธุรการครับ
ห้องผู้อำนวยการนะครับ
ครับห้องธุรการไหมครับ
ห้องงานทะเบียนวัดผลนะครับ
ห้องนี้ถ้าไม่มีห้องนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเกณฑ์นะครับ
แน่นอนฝั่งตรงข้ามของห้องทะเบียนผลครับ
เราก็ต้อง ห้องวิชาการนะครับ
น้องมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับวิชาการก็เชิญได้
เข้าไปถามอาจารย์ได้นะครับ
ผ่านจากห้องวิชาการครับผม
ห้อง e-learning นะครับ
ต้องการความรู้อะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเชิญ
นะครับ
แต่ก็ทำใจ
เน็ตเร็วมากครับ
นะฮะ ผ่านจากห้อง e-learning ไปครับ
หอประชุมเพชรรัตน์นะครับ
ครับผมห้องนี้ถ้าห้องประชุมสำหรับครูนะนักเรียนไม่นะเอา
ห้องนี้เป็น ห้องประชุมนะครับ ครับผม
นะครับขึ้นไปชั้น3ขึ้นบันไดไปเจออีกแล้วห้องอะไรครับ
ห้องนักเรียนรวมนะครับห้องนี้
นักเรียนรวมนะฮะฟังดีไม่ให้นักเรียนร่วมนะครับนักเรียนรวมคือ 2ห้องติดกันแค่ไม่มีกำแพงแค่นั้นแหละ
ห้อง เรียนรวมนะครับ ใช่ครับ ครับ
ฝั่งตรงข้ามห้องนักเรียนรวมครับ
ห้องงานแนะแนวนะครับ
น้องต้องการจะต่อม.3 ต่อม.4 ต่ออะไรหรือทั้งหลายแหล่
สามสองสามชั้นครับติดต่อนี้ได้นะครับ
เชิญได้นะครับ
ครับผม
สัตว์ตรงข้ามกับห้องแนะแนวครับ
ห้องพักครูสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ
อ๋อใช่ครับฝั่งตรงข้ามกับห้องพ่อครูสุขศึกษาคือห้อง
ห้องพักครูคอมนะครับ
ทะลุห้องพ่อครูคอมไปเป็น
ห้องเรียนคอมนะครับ
เชิญได้ถ้าน้องอยากจะเรียนคือมันมีอยู่ในคาบนั่นแหละน้องอยากจะเรียนก็เดินเข้าไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตรงข้ามกับห้องคอมครับ
ตรงเข้าห้องคอมครับ ครับ
หมดแล้ว นะครับ
ครับผม
แล้วขึ้นไปที่ชั้น 4ขึ้นชั้น4เลยชั้น4นี่เปิดประตูไปจะเป็นโรงยิม
ชั้นสี่ครับ ยงยิมครับเห็นน้องยิมเห็นแป้นบาสน่าเล่น
โรงยิมนี่อาจารย์รัชลาเป็นคนรับผิดชอบอยู่นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
พี่บอกไว้ก่อนเลยกฎหลักๆนะครับเล่นวอลเลย์บอลได้เล่นบาสได้
บาสได้ห้ามเล่นฟุตบอลนะครับ
ห้ามเล่นฟุตบอลครับกฎเหล็กเลยถ้าน้องเอาน้ำขึ้นมา ขึ้นมาน้องได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บวิ่งครับ
เฮ้ยโอ้พี่ก็ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้ ไม่อยากจะพูดเมื่อกี้ผมวิ่งหนีนกหวีดมานะฮะ
ไปถึงไหนมาครับ โอ้โหถึงไหนมาเนี่ย
อ้อมสาวรี
โอ้โห
อ้อมไปทำเนียบ
แต่ละที่
ตัดมาแยกจุฬา
โอ้โห
ตรงผ่านแรกประสงค์
ยิงกันทั้งนั้นเลย
วกเข้าศรีอยุธยา
โอ้โห สิ่งที่เราศาสตร์ทั้งนั้นเลย
แน่นอนเลยจุดนี้นะแล้วมาต่อที่
ตึกสาม
ตึกสามเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยกันครับผมวิ่งหนีกันเมื่อกี้มา
ตึกสามเริ่มแต่ชั้นล่างเลย
ชั้นล่างครับ
ชั้นล่างห้องแรกเลยทางขวาเลยดีกว่าห้องนี้สำคัญมาก
ห้องฝ่ายปกครองนะครับห้องนี้โอ้สำคัญที่สุด
น้อง ถ้าไม่มีอะไรก็
พยายามจะเข้าแล้วครับ
<laughs> ห้องนี้เย็นเสียวสันหลังกันได้
ครับผม
นะครับผมผ่านจากห้องฝ่ายปกครองไหมครับ
ห้องจีนนะครับ
ห้องนี้นี่พี่เขาบอกเลยเพิ่งสร้างใหม่
ถูกต้องครับสดๆนะครับ
ถ้าน้องถนอมได้ก็ควรจะถนอมมันนะครับผ่านจากห้องภาษาจีนไหมครับผม
ห้องฝรั่งเศสนะครับห้องนี้ก็ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับ
แน่นอนเยอรมันไม่ได้แน่ๆผ่านห้องฝรั่งเศสไหมครับ
ครับผม แล้วก็ห้องเยอรมันนะครับ
ถัดจากห้องเยอรมันครับผม
ห้องญี่ปุ่นนะครับ
ถัดจากห้องญี่ปุ่นครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำใหม่ครับเพิ่งสร้างเลยเสร็จร้อน
เพิ่งสร้างปีนี้สดๆเลยครับน้องได้ใช้กันแน่นอนครับ
ๆนะ ชื่อมาชั้นสองกันเลยดีกว่า
ชื่ออะไรชั้นสองครับ
ชั้นสองทางขวามือครับจะเป็นห้อง
ห้องพักครูประหลัดต่างประเทศนะครับ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเหมือนกันแหละครับ
ชั้นสามครับผม
ก็มีเหมือนกันครับห้องพักครูภาษาต่างประเทศครับ
ง่ายๆคือชั้นสองครับภาษาอังกฤษชั้นสามต่างประเทศชั้นสี่ห้องเรียน
ครับผม ครับผมแตกต่างกันมาก
เราย้ายมาที่ตึกสี่กันเลยดีกว่า
ตึกสี่ครับ
ที่น้องๆนั่งอยู่นั้นเขาเรียกว่า
หอประชุมนะครับ
ชั้นล่างทานอาหารครับ
โรงอาหารนะครับโอ้
ใช่จบไปแล้วนะครับตั้งแต่ตึกหนึ่งตึกสี่น้องๆน่าจะจำได้กันแต่เดี๋ยวก่อนครับพี่อาร์ตผมขอเวลาแป๊บนึง
ครับผมมีอะไรครับ
ผมเล็งมาตั้งนานแล้วครับ
ครับผม
ตั้งแต่ตึกหนึ่งยันตึกสี่เลย
โอ้นะครับ
ดูนะนู่นเลยน้องห้องแปดคนสุดท้ายไม่รู้จะคุยอะไรกันครับน้องทุกคนไม่ต้องหันไปมองนะครับน้องอายน้องอายหันไปมองพี่เตือนเลยว่าอย่าคุยนะครับทีหลังปฐมนิเทศคราวหน้าก็อย่าคุยกันนะครับตอนนี้หน้าที่เราสองคนหมดแล้วเราขอโยนให้น้องฟิวเลยแล้วกัน
เอาครับโอ้น้องไม่รู้จะคุยกันยังไง นะครับ ครับผมอย่าคุยนะครับ ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้พี่เอิร์ธครับผม
พี่อาร์ตนะครับ
ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงของพี่ฟิวนะครับผมรับช่วงต่อจากพี่เอิร์ธพี่อาร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปพี่จะพาเดินทางต่อในโรงเรียนศรีอยุธยานะครับผมไปยังอาคาร 5 นะครับอาคารราชสุดานะครับอาคารนี้นะครับมีการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับธุรกิจศึกษานะครับและที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนั่นเองจะเป็นของงานห้องสมุดนะครับผมซึ่งมีหนังสือมากมายให้น้องเข้าไปค้นคว้า หาดูน่าอ่านเยอะแยะเลยนะครับขึ้นชั้น2นะครับจะผ่านห้องพระครูคณิตศาสตร์นะครับผมชั้น3ก็จะเป็นห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะส่วนชั้น4จะเป็นห้องเรียนธุรกิจศึกษานะก็จะมีเครื่องพิมพ์ดีดเข้าไปนี่เป๊ะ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 เสียงดังลั่นเลยนะครับผม ต่อครับเดินทางต่อนะไปยังอาคารที่6นะครับอาคาร4โสภานะครับอาคารนี้นะครับมี อะไรต่างๆมากมายให้น้องน่าทดลองแล้วก็จดจำนะครับผมก็คือห้อง ปฏิบัติการทางเคมีวิทยานะครับฟิสิกส์นะครับแล้วก็ชีววิทยานะครับเป็นวิชาที่น่าเรียนมากนะครับสำหรับสายวิทย์คณิตนะครับเขาจะนั่งหน้าสี่เหลี่ยมกันทุกคนเลยนะครับผมโอเคคือชั้น2นะครับชั้น2ก็เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับชั้น3ก็มีห้องครูหมวดสังคมนะครับผมคือชั้น4เลยครับชั้น4นะครับจะมีที่สำคัญนะครับคือห้องพักของโรงเรียนเรานั่นเองต่อเลยครับเดินทางต่ออาคารที่7นะครับผมอาคารที่7นะเป็นอาคารพันนวดีนะครับผมอาคารนี้นะจะมีกลิ่นอาหารอบอวยนะครับเพราะว่าเป็นอาคารที่สอนการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับผมศิลปะด้วยนะอาคารนี้นะครับก็ สนุกสนานกันนะ ก็ทำอาหารกันเคาะตะหลิวตีระฆังกันตามสบายเลยโอเคจบแล้วนะครับวันนี้ก็หมดในช่วงของพี่ฟิวแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าก่อนไปนะครับพี่ฝากไว้นิดนึงนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของน้องเองขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่เอิร์ธแล้วก็พี่ฟิวด้วยเนาะ
ค่ะที่มา
โอเคก็ที่พาไปแนะนำตึกต่างๆนะก็
ต่าง
ตลอดรายการเนี่ยก็หมดเวลาของเราแล้วเนาะช่วงเศร้า
ๆตลอดรายการ นะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันก็พี่น้องทักกันได้
เนี่ยมีโรงเรียนทักทายได้ เออ
ก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่ตั้งใจดูพวกพี่ๆนะ
หรือเปล่า
<laughs> ก็
ตั้งใจ
ตั้งใจดูแล้วก็คิดว่าตลอดรายการมาเนี่ยน้องๆคงจะได้หลายๆอย่างเป็นลูกสอเกือบเต็มตัวแล้วนะ
อย่างน้อยๆใช่ ก็เหลืออีกการปฏิบัติตัวของเราเท่านั้นเองว่าจะเป็น
แล้วก็ มาเรียนกันในวันเปิดเทอม
คือพี่วิลเลอร์จะบอกว่าพี่เนี่ย แบบรัก โรงเรียนแล้วก็รักเสด็จพ่อเราหกมาก
รักเรียนมาก ค่ะก็
เพราะว่าเป็นที่อะไรนะที่เดียวจิตใจของเราเราแบบที่พึ่งทางใจอะค่ะคือแบบ
ค่ะเป็นที่เคารพด้วย
น้องมีปัญหาอะไรใช่น้องมีปัญหาอะไรก็ไปบอกท่านให้ท่านช่วยอ่า
ทำตัวเป็นเด็กดีด้วยนะเพื่อโรงเรียนของเรานะคะแล้วก็มาเจอกันวันเปิดเทอมเนาะโอเค
ใช่ค่ะ โอเคขอให้กลับบ้านไปนอนพักผ่อน
เตรียมพร้อมนะคะ
เตรียมพร้อมฟิตร่างกายวิ่งสัก300 เมตรไม่ใช่
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้
โอเค สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สัญญาณจากน้องป๊อปแล้วก็น้องมิมี่แล้วนะคะ
โบกับป๊อป ได้เข้ามาอยู่ในรั้วโรงเรียนศรีอยุธยากับพวกพี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จัก แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ที่กลายเป็นโรงเรียนสหเหมือนเดิมนะคะ แล้วในวันที่ 3 กันยายน 2542 นะคะ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะคะ ทรงพระกรุณารับโรงเรียนศรีอยุธยาของเรานะคะ เป็นพระอุปถัมภ์จึงได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเรานะคะ เป็นโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จเจ้าฟ้าภคินีเธอ เอ้ย เจ้าฟ้าเพชรรัตน์โอ๊ยขอโทษ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ พี่ป๊อปพี่โบ แล้วก็สวัสดีน้องๆม.1ทุกคนที่ เฮ้ยพูดผิดอ่ะ คิว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๊อปพี่โบนะครับพี่แล้วก็ขอบคุณที่ให้สัญญาณมานะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆม.1ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงสาระของโรงเรียนศรีอยุธยาของเรานะครับ พี่ก็ชื่อพี่แทนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงสัญลักษณ์ของโรงเรียนของเราดังกล่าว ก็ มันเคลื่อนอีกแล้วอะกระเพื่อมอ่ะ
ไม่เป็นไรต่อไปกระเพื่อมต่อเลยกระเพื่อมต่อเลย
길을 따라서 숨쉬고 있는 나의 자유.